สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม florence นั่นเอง เรื่องราวของสาวน้อยวัย 25 ปีของเราเมื่อ part ที่แล้วนั้น เราได้เจอกับหนุ่มเชลโล หนุ่มนักดนตรีสุดหล่อของเรานะทุกคนวันนี้เรามาดูกันว่า ชีวิตน้องต่อไปหลังจากเจอพ่อหนุ่มคนนี้แล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนไปลุยกันเลย บทที่ 4ปะทะนะ น้องขี่จักรยานอยู่นะทุกคน จักรยาน ตลาดด้วยนะ อะไรน่ะ คุ้นๆนะ อุ๊ย อะไรอะ เราต้องปรับให้เหมือนเขาเหรอ หรืออะไร อ๋อ ปรับกล้องทุกคน ปรับเลนกล้องว่ะ ไหนลองซิ เอ คุ้นๆนะ เดี๋ยวนะ เราต้องหาให้แบบ เห็นพ่อหนุ่มชัดที่สุดใช่ไหม อุ๊ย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  เอ้ย ชัดหรือยังนะ ชัดแล้ว โอ้ ชัดเจน เธออยู่ในสายตาของฉันอย่างชัดเจนเลยทุกคน โอ้โห ขนาดขี่จักรยานยังมองเห็นนะถ้าไม่มีอยู่อะไรในใจนะ ก็จะไม่มองเห็นเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาอยู่ในสายตาและหัวใจของเด็กน้อยคนนี้นะ สาวน้อยคนนี้ของเรา รอบนี้คือเกี่ยวกับ กล้องเหรอ ความชัดเจนของกล้องนะทุกคน เรามาปรับให้ชัดเจนสักหน่อย สักหน่อยนะ เอ้าน้องมองผู้ชายจนแบบจักรยานพังเลยเลย โอ้โห เอานะ เอานะ ไม่ใช่เล่นอะไร เอายังไงสิ มันปรับยังไงล่ะทีนี้ฮึ ต้องนอนเหรอ โอเค โอ้โห จักรยานลอย เพราะมองผู้ชายไม่ดูทางนะทุกคน ไม่ดีนะทุกคน เตือนไว้ก่อน ขี่จักรยานอยู่หรือทำอะไรบนท้องถนนก็ดูรถดีๆกันนะ ระมัดระวังกันด้วย อันนี้คือน้องก็พฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นผู้ชายเป็นไปไม่ได้ ไม่แม้แต่จะมองทาง เพราะมีเธอในสายตาคนเดียวเท่านั้นว่ะ <laughs> โอ้โห แล้วปัดเป็นไงล่ะนี่ฮึ ชัดแล้วชัดแล้วนะจะชัดแล้วนะ โอเคชัดแล้วนะ ภาพค่อยๆให้มันกลืนนะ กลืนอย่างวะเนี่ย ใกล้ละใกล้ละ แล้วก็ มา ถึงกับ ช็อกไปเลยว่าฉันทำอะไรเนี่ยแค่มองผู้แป๊บเดียวเองนะอี โอ้ my god ดูสิ ใครอะ ใครอยู่ตรงหน้าเรานะหน้าเบลอๆมองไม่ชัดเลย ดูสิขยับสิ โอ้โหตาพร่ามัวนะ ยังเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่าฮะโอ้โหเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย หวายเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะมะนาวหล่นน่ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะอุ๊ย เป็นยังไงบ้างคุณ ฉันไม่เป็นไรมากหรอกนะคะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยไว้อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยทุกคน น้องขอเบอร์ น้องขอเบอร์ได้ ดูสิ โห ทริคการจีบผู้ชายของน้องคือแซงทำเป็นล้มเพื่อขอเบอร์นี่เองทุกคนโคตร โคตรโคตรเหนือชั้นอะนางนี่มันร้ายนักนะ <laughs> นางนี่มันร้ายบทที่5เดทแรก โอ้ นัดกันมาร้าน coffee นาง florence มันร้ายอ่ะทุกคน โอ้เขินอายนะอายทำไมอ่ะ เธอได้เบอร์เขามานะได้เดทกับเขาด้วยผมเชนโลกอ่ะสั่งได้หรือยังฮะ ก็คุยสเพระโอ้คุณทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นนักดนตรีนั่นนั่นนี่นะอะไรเอ่ย ประกอบคำพูดเหรอ ได้ มา เอ๊ะ ยังไงสี ไม่ได้หรอ เราต้องยังไง อ๋อ เรียงยังไงก็ได้นะให้มันลงล็อกนะทุกคน ให้แบบว่าบทสนทนาของน้องให้มันแบบ พอดี เรียบร้อย ก็โอเคนะคะ โอ้ คุณชอบอะไรบ้างเลยครับเนี่ย ฉันชอบกินคาปูชิโน่ค่ะ ไอ้ยา เดทแรกของน้องนะทำไมน้องดูเหมือนแบบคิ้วขมวดอะคนผู้ชายเขาแบบชิลๆสบายๆยิ้มน่ารักมากเลยนะ อย่าทำให้เสียเรื่องนะ florence เธออุตส่าห์แบบว่า ใช้วิชาการล้มจักรยานเพื่อได้เบอร์ของแฟนคนนี้เชียวนะเธอ อย่าล้มเด้อ อะไรอะ Queen Victoria Market ตลาดเหรอ อ๋อ มาเที่ยวตลาดกันนะทุกคน โอ้ มาซื้อผักไปทำกับข้าวหรือเปล่านะ ซื้อ น่าจะเป็นขนมหรือเปล่านะทุกคน ขอ2ชิ้นนะคะ โอ้ได้เลยจ้าหนู เอาไปเลยนะ แฟนหล่อดีนี่ อุ้ยขอบคุณค่ะ เหมือนน่าจะเป็นเบอริโต้นะ อาหารเม็กซิกันหรือเปล่านะทุกคน ของคุณนี่รสอะไรกันน่ะ ผม ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อร่อยดีนะชิมไหม ว้าว มา พ่อหนุ่มของเรา นี่ มา เราตอบคำถามนะ ก็อร่อยมากเลยนะ ของฉันมีไส้แบบนี้ด้วย โอ้ ผมขอชิมด้วยได้ไหม น่ากินมากเลย โอ้ น้องเดทกันได้น่ารักจังเลย ใช่เลยล่ะ ไปเที่ยวกันต่อไหม โอ้พ่อหนุ่มเรากับแม่สาว florence ของเรานะ คริสกับ florence จีบกัน โอ้กลางคืนแล้วทุกคน ไปดินเนอร์กันด้วย โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ ขอโทษที่มาสายนะ ไม่เป็นไรเลยครับ โอ้ ฮ่าฮ่าใช่เลยล่ะค่ะ แบบนี้นะครับ ใช่เลยครับ โอ้จ้องกันด้วยความโรแมนติกด้วยล่ะ ผมว่ามันก็เกือบถึงเวลาที่เราจะต้อง จริงจังกันแล้วนะครับ นั่นน่ะสิคะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรแล้วก็ เรามาเป็นแฟนกันไหมครับ โอ้ย ใกล้กันแล้วใกล้กันแล้ว ทำไมมันแบบ ลุ้นกันจังเลยอ่ะ โอ้ย จุ๊บกันแล้วเธอเขาจุ๊บกันแล้วทุกคนเขาจุ๊บกันแล้วดูสิ จากการ จักรยานล้มหนึ่งครั้งได้จุ๊บเลยทุกคน <laughs> นางนี่มันร้ายนักนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยนะ เป็นไง เป็นไง ไปบทต่อไปกันดีกว่าทุกคน ไปดูกัน ความใฝ่ฝัน แสดงว่าพูดถึงความฝันของแต่ละคนนะ สองคนนี้คือเริ่มคบกันแล้วนะ น่ารักจังเลย นี่นอนคุยกันจับมือกันเอ้ย ทำไมเราอิจฉาขนาดนี้นะทุกคน อ๋อเขาให้เรา อ๋อโอเคเขากำลังเล่าความฝันของตัวเองนะ อะไรอ่ะ อ๋อ ผมอยากเป็นนักเชลโลระดับโลกเลยละครับ ผมฝันว่าอยากจะมีคอนเสิร์ต การ เล่นบรรเลงเชลโลให้ทุกคนได้รับฟังกันนะ ว้าว เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่นะทุกคนโหอย่างเท่เลย นี่แล้วก็นะแผ่นเพลงที่ผมชอบละ ความใฝ่ฝันผมอยากจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองโอ้ fabulous มากเลยนะ โอ้ เขาก็อยากเป็นแบบว่า นักดนตรีเชลโลแบบมืออาชีพแบบมีการแสดงของตัวเองอะไรอย่างนี้นะดูสิคริส ฮัมราจานี อย่างเท่เลยดูสิผมอยากมีอัลบั้มของตัวเองเหมือนกันนะ โอ้ความฝันผู้ชายก็แบบยิ่งใหญ่มากเลยอะ แล้วน้องเราก็มันนั่งคิดบนรถนะว่าเรามีความฝันอะไร เพราะว่าน้องอะตั้งแต่เล็กจนโตคือน้องก็แบบเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆอะยังไม่ได้แบบคิดถึงเรื่องอนาคตเลยอะ สงสารน้องอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า พอน้องได้ดูคริสที่มีแบบความกระตือรือร้นในชีวิตแล้วอะน้องทำหน้าอย่างนี้เราไม่แปลกใจเลยนะทุกคน น้องคงคิดมากนะ น้องแปลงฟัน แล้วไงต่อ อ๋อเขาให้เราเอาขึ้นนะ น้องก็แปลงไปแบบเหม่อลอยแล้วก็คิดเหมือนกันว่า ในวันที่เขาได้พบกับคริส ฉันมีความฝันอะไรนะ อ๋อนี่ไงเอากล่องวัยเด็กของเราออกมานะ ในตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่นะในตอนนั้นเรามีความใฝ่ฝันว่าอะไรกันแน่ แล้วในตอนนี้สิ เรา อะไรยังไงอ๋อ สะท้อนภาพในจิตใจตัวเองเหรอทุกคนในสมัยที่ยังแบบ มีความฝันที่อยากจะเป็นจิตรกร อ๋อน้องก็มีความฝันเมื่อครั้งอดีตนะ ก็ยังมีอยู่นะก็ยังมีอยู่ ทำอะไรสิ ห่มผ้าหน่อยสิไม่ได้นะ แล้วน้องก็เรานอนหลับ โอเค แรงบันดาลใจ ดีดีฮัลโหลเธออย่างงี้นะ อ้าว โอ้ ห้องของพี่คริสเราความเป็นผู้ชายเนาะก็จะแบบเป็นแมนไม่ค่อยได้ทำความสะอาดสักเท่าไหร่หรือเพราะ นักดนตรีก็อาจจะแบบติดแตกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะลืมเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้พ่อหนุ่มติดแตกนะ เราต้องเก็บให้เขาเหรอ จริงเหรอ โอเคมาเก็บข้าวเก็บของนะเดี๋ยวเราต้องเก็บของเพราะว่าเราชวนสาวมาที่ห้องไง เราชวนสาวมาที่ห้องไงไม่อย่างนั้นคือแบบสาวเจ้านี่บอกโอ๊ยทำไมคือแบบ เก็บทำไมไม่สะอาดเลยนะเดี๋ยวสาวเจ้าไม่ประทับใจเรา ใช่ไหมล่ะ เขาเรียกอะไรนะ เก็บอุ้ย มีนี้ด้วยอ่ะพระพิฆเนศด้วยแหละทุกคนแสดงว่าพ่อหนุ่มคริสเรานะได้เป็นชาวอินเดียทุกคน นี่ห้องผมครับ นี่ จากคนที่แบบไม่ค่อยชอบทำความสะอาดนะปล่อยปละละเลยพอมีความรักก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งโอ้ my god ไปนะทุกคนดู นี่ เป็นไงโอ้เก็บไม่หมดนะยัดไว้ใต้เตียงนะทุกคน <laughs> สถาบันดนตรีอ้าว เราเห็นแล้วนะเราเห็นนะ โอ้ ใบสมัครนักศึกษา ยังไงซีเธอฉันเห็นน่ะเธอก็เล่าให้ฉันฟังหน่อยนะมีอะไรหรือเปล่า ไปสมัครเลยเธอมัวอย่ามัวแต่แบบลังเลเลยนะอย่างเงี้ยเธอมีความฝันที่ดีนะเธอก็ไปเรียนเลย ไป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 จ้าไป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 นี่ น้องน่ารักดีอ่ะ ทำเลยคริสฉันเชียร์นะ วันนี้คริส ดีจังเลยนะคริสได้ทำตามความฝันของเขาแล้วล่ะ เรามาเขียนไดอารี่กันเขียนอ๋ออุ๊ย น้องสเก็ตภาพวาดสเก็ตภาพแฟน น่ารักจังเลยวันนี้คริสของเราหล่อมากเลยนะ คิดถึงเขาจังเลย คิดถึงเขาจังเลยนะ สำรวจละ โอ้ นี่คือที่ไหน เป็นภาพโพลารอยด์นะ ถ่ายแล้วคือเราก็ต้องสะบัดสักพักหนึ่งแล้วภาพมันจะขึ้นนะถ่ายแล้วก็คือมันจะมีออกมาเลยอ่ะเขาเรียกอะไรกล้องโพลารอยด์ใช่ไหมทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพื่อนนักดนตรีของคริสล่ะอ๋อไปเดทกันตามที่ต่างๆทุกคน นี่อะไรเอ่ย นี่อะไร ไปเดินป่าด้วยกันโอ้ยเจ๋งอ่ะดูสิมีแบบ กิจกรรมแบบด้วยกันอะไรอย่างงี้ น่ารักจัง ไหนดูซิอันนี้อะไรเอ่ย เล่นสเก็ต โอ้ เรา น้อง florence ของเราเรียนสเก็ตบอร์ดกับเจ้าคริสนี่เอง ไหนดูซิทำกิจกรรมอะไรกันอีก นี่อะไรไปดูแกลเลอรี่ อ๋อ ก็คือน่าจะเป็นน้อง florence นะที่พาน้องคริสไปดูแกลเลอรี่นะ ก็คือความชอบกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูซิ อุ๊ยคริสลองซูชิครั้งแรกเป็นไงฉันแอบใส่วาซาบิไปด้วยนะอู้ถึงว่าทำไมมันเผ็ดจังเลยอะไรอย่างงี้ น่ารักจังเลย อันสุดท้ายนะที่สุดท้ายจะเป็นอะไร ว้าว นี่ครอบครัว เพมราจานิสของทางฝั่งของคุณคริสเขานะทุกคนครอบครัวน่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว โอ้มีความทรงจำมากมายอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วทุกคน ว้าว น้อง florence เหรอนะ ทำไมฉันรู้สึกอิจฉาตาร้อนกันขนาดนี้นะทุกคน เป็นไง หลังจากที่น้องกำลังแบบ ช่วงนี้กำลังแบบความรักเบ่งบานมีการแลกเปลี่ยน ความฝันกันและกันด้วยนะแล้วก็มีแบบไปออกไปผจญภัยสำรวจในสิ่งที่แต่ละคนชื่นชอบนะเรียนรู้กันและกันแบบว่าได้รู้จักตัวตนแต่ละฝ่ายมากขึ้นด้วยนะทุกคน เป็นไงล่ะน้อง florence เราอ่ะนางแรงมากเลย นางเก่งมากเลยอ่ะ ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะเราอิจฉามากเลยนะ <laughs> นอกจากล้มจักรยานแล้วก็ได้เบอร์อย่างเงี้ยตกผู้ได้ สุดยอดมากชอบน่ารักมากเลยอะน้อง florence เรา ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะน้องน่ารักมากเลยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าว่า ความสัมพันธ์ของน้อง florence กับคริสเนี่ย จะเป็นยังไงกันต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย